ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอจอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันคนเดียวที่เคยชูถ้วยพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลนี่มาฤดูกาลของการบอกลาหรืออย่างไรครับโรเบโต เฟอร์มิโนก็ไปแล้วเจมส์ มิลเนอร์ก็ไปแล้วคราวนี้ถึงคิวจอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีมผู้ซึ่งทำเพื่อตราสโมสรที่อยู่บนเสื้อลิเวอร์พูลอยู่ทุกวินาทีลิเวอร์พูลคือลมหายใจของเขาตั้งแต่วันนี้เขาจะโบกมือลาทีมแล้วมันคือการตัดสินใจที่ยากยิ่งการจากลาที่มีน้ำตาคลอซึ่งแฟนบอลต่างก็รู้ดีว่านี่คือวิถีของฟุตบอลปิดฉาก 12 ปีที่แอนฟิลด์ลงแล้วและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับเด็กหนุ่มจากซันเดอร์แลนด์เล่นฟุตบอลด้วยความฝันสร้างชื่อจากทีมประจำเมืองฤดูกาล 2010-2011 เขาลงเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์ไป 39 นัดยิงไป 3 ประตูคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรชื่อของเขาเป็นที่ต้องการของบรรดาทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกและไม่เพียงเท่านั้นยังมีชื่อเป็น1ใน 13 นักเตะที่เว็บไซต์ของฟีฟ่าให้ข้อมูลว่าน่าจับตามองที่สุดในปีนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่ลิเวอร์พูลต้องต่อสู้อย่างหนักกับทีมคู่ปรับร่วมลีกเพื่อเอาตัวแฮนโดมายังแอนฟิลด์ให้ได้ซึ่งพวกเขาก็เข้าวินที่สื่อคาดการณ์กันว่าอยู่ที่ราวๆ 16-20 ล้านปอนด์ซึ่งนับว่าสูงทีเดียวสำหรับราคาดาวรุ่งในยุคนั้นและมันเหมือนเป็นนิยายที่เขียนบทไว้เมื่อเกมแรกของแฮนเดอร์สันกับลิเวอร์พูลคือนัดที่เจอกับซันเดอร์แลนด์ทีมเก่าในตำแหน่งปีกขวาเขาประเดิมด้วยการโดนใบเหลืองและโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 60 จบเกมเสมอกันไป1-1 ฤดูกาลนั้นเขาทำได้ดีทีเดียวครับซีซั่นแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลเขาได้ลงเล่นไปถึง 48 นัดในทุกรายการแถมยังเป็นตัวจริงถึง 41 นัดยิงได้ 2 ประตูกับ 4 แอสซิสต์และแม้ว่าผลงานในลีกจะจบถึงอันดับที่ 8 แต่ก็คว้าแชมป์ลีกครับติดไม้ติดมือมาได้แต่กับคำวิจารณ์ทั้งสื่อและแฟนบอลยังมองตรงกันว่าเขาไม่ได้มีความวูบวาบยังดูฝากความหวังไว้ไม่ได้และคิดว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรฤดูกาลใหม่ไบรแดน โรเจอร์เข้ามาคุมทีมแฮนโดเกือบโดนขายให้ฟูแล่มแต่เขาปฏิเสธที่จะย้ายเพราะอยากเล่นฟุตบอลยุโรปกับลิเวอร์พูลซึ่งเขาก็เริ่มโดนวิจารณ์มากขึ้นเพราะเขาไม่ใช่ปีกขวาที่มีความโดดเด่นอะไรเลยวิ่งก็ไม่เร็วเลี้ยงบอลก็ไม่เก่งครอสบอลก็ไม่ได้แม่นยำขนาดที่จะฝากความหวังไว้ได้มีดีแค่ความขยันและความมุ่งมั่นเท่านั้นเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาเพราะเขาเป็นนักเตะที่ดูธรรมดาไม่ได้ฝากความหวังได้แต่โรเจอร์ก็ยังให้โอกาสเขาโดยเฉพาะการขยับเขาเข้ามาเล่นเป็นกองกลางเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เล่นเกมรับดีและไม่ใช่กองกลางที่บุกได้ดีเยี่ยมหรือเป็น playmaker แต่ความสามารถที่เขามีรอบด้านมันอาจจะไม่ได้มีด้านไหนโดดเด่นออกมาแต่เขาเป็นผู้เล่นที่ทำได้หลายอย่างดังนั้นบทบาทในการเป็นตัวเคลื่อนบอลถ่ายจากแดนหลังไปหน้าหรือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมและเริ่มพบพื้นที่ที่เป็นของตัวเองในระบบของโรเจอร์จนได้เขาได้ยืนคู่กับสตีเวนเจอราร์ดในระบบกลาง2คนหรืออาจจะอยู่หลังฟิลิเป้คูตินโยในระบบกลาง3คนจนกระทั่งฤดูกาล 2014-2015 แดเนียล เอเกอร์ย้ายทีมออกไปทำให้เขาได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่รองกัปตันทีมคนใหม่เนื่องด้วยบุคลิกความขยันมุ่งมั่นและเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมทีมตอนนั้นโรเจอร์พูดถึงความเหมาะสมของเฮนโดไว้ว่าเขาเป็นคนที่แสดงให้เห็นเสมอถึงคุณค่าของการเป็นส่วนหนึ่งของทีมและผู้เล่นของสโมสรเขาเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ทั้งในและนอกสนามวิธีการฝึกซ้อมวิธีการทำงานมันคือตัวตนของเขาเขาทุ่มเทเต็มที่พร้อมด้วยคุณสมบัติผู้นำนี่จะเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมของเขาในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลการเป็นรองกัปตันของทีมที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลก็ว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับแต่ใครจะรู้ว่าการได้ขึ้นมาเป็นกัปตันแบบเต็มตัวจะตามมาเร็วขนาดนั้นไม่มีใครนึกภาพสตีเวนเจอราร์ดย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นได้ใครๆก็คิดว่าเขาจะแขวนสตั๊ดที่ลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายทีมก็ปล่อยตัวเขาออกไปให้ไปอยู่กับ LA Galaxy หลังจบฤดูกาลนั้นนั่นทำให้ก่อนจะเริ่มฤดูกาล 2015-2016 จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ขึ้นมาเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลแทนที่เจอราร์ดที่ย้ายออกไปสิ่งที่เฮนโดให้สัญญาไว้ในวันแรกที่เขารับปลอกแขนกัปตันทีมมาอย่างเป็นทางการคือการได้บอกว่าผมตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดเพื่อทีมจะให้ทีมมาก่อนทุกๆเรื่องและจะทุ่มเทเพื่อทีมหรือช่วยทีมให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจนกระทั่งถึงตอนนี้ครับผ่านมา7ปีเฮนเดอร์สันยังไม่เคยผิดสัญญาที่ให้ไว้เลยรอรี่เจนนิงนักจัดรายการของรายการวิทยุชื่อดังอย่างทอล์กสปอร์ตให้ความเห็นถึงเฮนเดอร์สันแบบไม่กลัวทัวร์ลงไว้ว่าเขาเป็นกัปตันทีมที่อาจจะดีกว่าสตีเวนเจอราร์ดด้วยซ้ำในมุมของเขาเขามองว่าตอนที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2018 ทีมแตกสลายมากตัวเก่งอย่างซาร่าที่เล่นไม่ออกคาริอุสที่หมดความมั่นใจแน่นอนอาจจะมีคนบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนที่ปลุกทีมให้กลับมาสู้ได้แต่ยามอยู่ในสนามภาวะผู้นำของเฮนเดอร์สันแสดงออกมาชัดเจนกระตุ้นเพื่อนทุกเกมให้พวกเขากลับมาเข้าชิงได้ในทันทีในซีซั่นถัดมาและคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 6 จนได้ครับเกมลีกก็เช่นกันครับเขากระตุ้นให้เพื่อนไม่เคยยอมแพ้เลยการเป็นรองแชมป์ด้วยการมีแต้มสูงเป็นสถิติของลีกที่ 97 แต้มเมื่อฤดูกาล 2018-2019 มันเป็นการพ่ายแพ้ที่โคตรจะเจ็บปวดแต่การกระตุ้นให้ทีมและเพื่อนไม่ยอมแพ้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนเฮนโดทำได้อย่างไร้ที่ติจนเขาพาทีมขึ้นไปเป็นแชมป์ลีกสมัยที่ 19 ได้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนแรกครับที่ได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกแน่นอนอาจจะมีคนเห็นต่างจากนักจัดรายการท่านนี้ไม่ได้มองว่าเฮนเดอร์สันเป็นกัปตันที่ดีกว่าเจอราร์ดแต่มันก็ไม่ได้ปฏิเสธความจริงที่ว่านอกจากคล็อปที่เป็นศูนย์รวมใจของทุกคนในทีมแล้วบทบาทให้เฮนเดอร์สันในฐานะกัปตันก็มีอิทธิพลอย่างมากครับต่อการสร้างความมุ่งมั่นและขวัญกำลังใจของเพื่อนร่วมทีมในสนามยามที่ทีมกำลังลำบากกำลังเพลี่ยงพล้ำต้องการแรงกระตุ้นเฮนเดอร์สันมีสิ่งนี้อยู่เสมอและเขาพร้อมที่จะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเฮนเดอร์สันไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นเขาไม่ได้ยิงได้เป็นกอบเป็นกำไม่ได้แอสซิสต์ถล่มทลายไม่ใช่คนสร้างสรรค์เกมชั้นยอดแต่บทบาทการเป็นคนต่อบอลไล่บอลและขับเคลื่อนเกมของเขาสำคัญอย่างมากในระบบของคล็อปดังนั้นเมื่อเขาโรยลาลงมันจึงส่งผลชัดเจนต่อฟอร์มของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาลงสนามทั้งสิ้น 492 นัดในทุกรายการทำได้ 33 ประตูกับอีก 61 แอสซิสต์คว้าแชมป์รายการสำคัญกับทีมมาครบถ้วนลีกคัพ 2 สมัย FA คัพ 1 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัยสโมสรโลก 1 สมัย และที่ขาดไม่ได้แชมป์ลีกที่แฟนบอลทุกคนรอคอย มาถึงวันนี้เขาย้ายไปเล่นให้กับอันอิติฟักที่เจอหลาดคุมทีมเรียบร้อย เขาจะไปเป็นกำลังสำคัญให้กับรุ่นพี่ที่เคยช่วยเหลือกันมาที่แอนฟิลด์โดยเขาเซ็นสัญญา 3 ปี สวมเสื้อหมายเลข 10 รับค่าเหนื่อย 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตลอดเวลา 12 ปีที่อยู่กับทีม มันเป็นเรื่องยากที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ และมันก็ยากยิ่งกว่าที่จะต้องกล่าวคำอำลา ผมจะเป็นลิเวอร์พูลตลอดไปจนวันตาย ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง You will never walk alone นี่คือส่วนหนึ่งจากจดหมายอำลาของเขาครับ แฟนบอลมากมายเสียดาย นักวิจารณ์หลายคนก็เสียดาย อยากให้เขาเล่นในอังกฤษไปก่อน เพื่อที่จะได้มีโอกาสติดทีมชาติไปเล่นยูโรปี 2024 แต่สำหรับเฮนเดอร์สัน ตัวเขาเองอยู่ในวัยโรยลาแล้วครับ คิดจะหลีกทางให้กับนักเตะรุ่นใหม่ๆอยู่เหมือนกัน แถมรายได้ที่จะได้จากการไปซาอุก็มากมายมหาศาล ขนาดที่เล่นให้ลิเวอร์พูล 3 ปี ถึงจะได้เท่าไปซาอุปีเดียว มันก็ยากเกินที่จะปฏิเสธ มันจึงถึงเวลาที่ต้องบอกลากันแล้วครับ เราจึงได้แต่อวยพรให้เส้นทางค้าแข้งในอนาคตของเฮนเดอร์สันนั้นโชคดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ